ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึง นะครับบนสะพานแล้วนะครับของเขาตะแบก นะครับ เราก็มามองดู นะครับกล้องหน้ากันนะครับแล้วเราก็ นะครับดูกล้องหลังด้วยนะครับเราไลฟ์สดอยู่โอ้นะครับเป็นทางไกลๆเลยนะครับเราก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับบนสะพาน นะครับดูวิวโดยรอบนะครับก็สวยงามตามที่เห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็ นะครับ ก็จะเห็น <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราเกาะสะพานไปกับเขาด้วยดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เกาะแล้วเราก็รู้สึก เสียวๆเนาะ เสียวๆเราต้องเกาะไปกับเขาถ้าเรารู้สึกว่าเขาเกาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราปลอดภัยดีนะครับ เนาะก็เดินเดินไป นะครับระหว่างนี้เราก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นนะครับ ทิวเดี๋ยวเราดูคนกล้องหน้าบ้าง <laughs> สลับดูกล้องหน้าเขากำลังเดินไปนะครับแต่ทุกคนก็จะเสียวเหมือนกันก็จะจับราวสะพานไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ ถามว่าถ้าเรามองไปข้างล่างเนี่ยเราก็จะก้าวไม่ค่อยออกนะครับ ระหว่างนี้เราก็เดี๋ยวเราจะดู กล้องนี้กันนะครับก็จะเห็นทิวโดยรอบนะครับโอ้ นะครับโบกมือ bye bye นะครับอยู่บนสะพานแล้วนะครับเราต้องแบกก่อนที่เราจะไปกราบหลวงพ่อโสธรกันนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะไกลลิบๆเลยนะครับไกลลิบๆเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้ากัน อันนี้ก็จะสลับไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับระหว่างนี้เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆอันนี้มาถึงกลางสะพานกันแล้วนะครับแล้วก็เห็น วิวโดยรอบเลยนู่นนะครับสวยมากเลยนะครับหากใครชอบใจยังไงก็อย่าลืม กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจในการรีวิวนะครับของ MC March นะครับเดี๋ยวเราก็จะบันทึกนะครับแล้วเราลงในช่องของ YouTube ด้วยนะครับ March Miracle Channel นะครับ March and Miracle Channel นะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับมีหลากหลายช่องทางการท่องเที่ยวนะครับร้านอาหารตามไปกินตามไปมูนางรำนะครับแล้วก็ปีนเขา adventure นะครับก็มีหลายอย่างเสียวเสียว นะ <laughs> ครับแต่ละคนก็เสียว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  นะครับ นะครับ สิก็เสียวๆนะครับ แล้วเราก็เดินกันไปเดี๋ยวเรามากลาง ถนนหนึ่ง นี่กลางสะพานแล้วก็เดินโดยรอบเอามุมโดยรอบนะครับมุมโดยรอบ ฮ่าฮ่าฮ่า ชัดเจนกันไหมครับเห็นชัดเจนไหมมุมโดยรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวขอหยุดไลฟ์ตรงนี้ก่อน